สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลนะคะในรายการเพื่อประชาชนช่วงพูดตรงประเด็นค่ะและวันนี้นะเราจะมาติดตามนะปัญหาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะกับพี่น้องคนไทยก็คือเรื่องของการถูกหลอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งในส่วนนี้นะคะก็มีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของการแจ้งความนะคะซึ่งการแจ้งความนะคะทางตำรวจนะคะก็มีการพัฒนาระบบการทำงานพวกเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าแจ้งความออนไลน์นะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะกับท่านพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงนะคะผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะสวัสดีค่ะท่านกรชัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะเราติดตามนะเรื่องการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทราบว่าศูนย์รับแจ้งความออนไลน์เราเปิดตั้งแต่หนึ่งมีนาคมใช่ไหมคะท่านกรชัย
หนึ่งมีนาที่ผ่านมาครับใช่ครับ
ตอนนี้ก็ประมาณสองเดือนแล้วนะเกือบจะสองเดือนแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ผลการตอบรับนะครับในช่วงต้นเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่า คือจริงๆเรามองว่าการตั้งกองบัญชาการนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อการนี้โดยเฉพาะ นะครับ
ออนไลน์อืม
เรื่องออนไลน์เรื่อง cybercrime เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยจะเป็นกลไกเป็นเครื่องมือนะครับของผู้ร้าย
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์จากคอมพิวเตอร์
ค่ะ
การโทรศัพท์จากมือถือ นะครับการหลอกให้เชื่อหลอกให้ให้ให้หลงเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากโทรศัพท์ทุกคนถืออยู่ในมือนะครับคนไทยเนี่ย ต้องถือว่า คือคนไทยเจ็ดสิบล้านคนเนี่ย เอ่อพบว่ามีการใช้โทรศัพท์ มือถือใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยอยู่ลำดับต้นๆของโลก การ
เรามีคนแค่เจ็ดสิบล้านคนเราเป็นอันดับต้นๆเลยเหรอคะ
แค่นี้ ต้นๆเลยฮะอยู่ top five top top สิบของโลกนะครับ
อ๋อ
ก็จะเห็นได้ว่าผู้ใช้อินเทอร์เน็ตของไทยเนี่ยใช้ถึงห้าสิบสี่ล้านคนนะ
เราขยันใช้กันขนาดนั้นนะ
เราขยันใช้ครับเออจำนวนโซเชียลเนี่ยบัญชีโซเชียลเนี่ยบางคนมีเป็นสิบบัญชีนะครับโดยโดยเฉพาะบัญชีเรามีถึงห้าสิบหกล้านบัญชี ห้าสิบหกล้านคน
นี่เหมือนเราทำธุรกิจใหญ่โตมากเลย
นะฮะ การเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยนะครับก็ ก็ห้าสิบห้าล้าน
โอ้โห
มันมันมันกำลังมองว่าเรา เรามีความทันสมัยแหละ แต่ในทางกลับกันมันคือดาบสองคม นะครับในดีมีเสียในเสียมีดีเพราะฉะนั้นการใช้ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆต้องมีสติ นะครับแล้วก็ต้องระมัดระวัง
โอ
ปัจจุบัน้เนี่ยการรับแจ้งความเราเนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านได้ทำการลงนามร่วมกับ สถาบันการเงินนะครับก็มีธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ
นะครับแล้วก็สมาคมธนาคารไทยแล้วก็ยี่สิบเอ็ดสถาบันการเงินที่เป็นธนาคารทั้งหมด นะครับเพื่อ ทำการประสานงานอย่างรวดเร็วเพราะว่าการ การที่คนถูกหลอกจาก call center ผมใช้เวลาผมใช้คำว่าการโอนเงินเนี่ย
ค่ะ
ท่านคงจะได้ยินคำว่า e-banking e-wallet
โอ้สะดวกมากอือฮึ
นะครับ ไม่ไม่เกินห้านาทีสิบนาทีเนี่ยเงินหลักหมื่นหลักแสนก็ออกได้
ค่ะ
นะครับ เงินหลักล้านเนี่ยใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีก็หมด นะครับว่าเขาพวกนี้เนี่ยทำไมเอ๊ะทำไมเขาโอนไปบัญชีไหนเขาเขาไม่ได้โอนบัญชีเดียว เขาหลอกให้ท่านโอนบัญชีนี้แล้วก็โอนไปอีกสิบบัญชีโดยใช้ลักษณะของคำว่าออโต้โอนเลยปรื๊ด
อ๋อ
มันจะออกไปเลยอันนี้ไปลงทุนอันนี้ไปโอนเข้าบัญชีอันนี้ไปเข้า การลงทุนใดๆก็ตามที่เห็น
แล้วเราจะตามทันเหรอ
ก็ทันนะตอนนี้ทัน
อ๋อ
คือในทางกลับกันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถามว่าทันไหมทันนี้ก็คือต้องมีความรวดเร็วจากผู้เสียหาย
เร็วนี้คือต้องต้องกี่ชั่วโมงกี่วันหรือ
คือผมใช้คำว่าอย่าเกินชั่วโมงดีกว่า
อย่าเกินชั่วโมงนับเป็นนาทีอย่าเกินหกสิบนาทีอืมค่ะ
อย่าเกินชั่วโมงนับเป็นนาทีถูกอย่าเกินหกสิบนาที นะครับท่านต้องตั้งสติให้เร็ว นะครับคนเหล่านี้เวลาโทรมาหาท่านเนี่ยเขาจะพยายามถามว่าท่านอยู่กับใคร
เพื่อ
เพื่อให้ท่านไปอยู่คนเดียว
อ๋อเขากลัวมีใครมาขัด
ถูกต้องครับ
เอ่อจังหวะเขาอืม
เขาจะเขาจะทำให้ท่านอยู่คนเดียวให้ได้เขาจะขู่เนี่ย ผมปปงนะมือรู้นั่นนี่ผมตำรวจนะคุณปิดมาตรานู้นมาตรานี้
ช็อกเลยคนฟังตกใจ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริง
อือฮึ
นะครับก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี่ยวิธีการอย่างเงี้ย มีการออกหลายช่อง
ค่ะ
แต่เชื่อไหมครับก็ยังมีคนที่ถูกหลอก ถามผมเอ๊ะทำไมไม่ไม่ไม่ดูหรือไงบอก
อ่า
ผมว่าถ้าคุณไม่อยู่ในภวังค์อย่างนั้นเนี่ย คุณจะไม่รู้หรอกซึ่งผมบอกกับทุกที่นะครับ ว่าการโอนเงิน จากบัญชีของใครก็ตามไปยังอีกบัญชีหนึ่ง
อือฮึ
โดยทางราชการแล้วเนี่ย ไม่มี ในโลกนี้ไม่มีใครทำล้านเปอร์เซ็นต์ฟังรายการนี้ผมก็ขอบคุณรายการนี้ด้วยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
เพื่อคนไทยแท้ๆเลยนะครับอย่าไปเชื่อพอบอกให้โอนไปบัญชีท่านสังเกตไหมไม่ใช่บัญชีไม่ใช่ภาครัฐ
อืม อ่ะส่วนตัวทั้งนั้น
สปอเมืองนครปฐมไม่มีจะเป็นชื่อคน เพราะคนเหล่านี้ก็คือที่เรารู้คือบัญชีม้าเมื่อท่านทราบว่าท่านเนี่ย ถูกหลอก
ค่ะ
นะครับให้รีบโทรไปหาหนึ่งก็คือธนาคารต้นทาง
อายัดก่อน
อายัดก่อน
ค่ะ
นะครับสอง
ตำรวจไซเบอร์
หนึ่งตำรวจไซเบอร์หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะศูนย์แปดหนึ่งแปดหกหก สามพัน
เจ้าหน้าที่รับเป็นคนคุยด้วยเลยนะคะ
คนด้วยแล้วแล้วจดหรือไม่ก็ไทยโปลิสออนไลน์
อืม
ดอท คอม
เอ๊ะเวลาที่เราแจ้งไปศูนย์รับแจ้งความออนไลน์ของของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติประชาชนจะรู้ได้ยังไงว่าคดีของเราเรื่องเราจะไปตกท้องที่ไหนแล้วโอ้โหตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนยังไงคะ
เราวางระบบเราไว้เราคิดในทุกมิตินะครับถามว่ามันสมบูรณ์หรือยังต้องตอบตอนนี้ว่ายังไม่สมบูรณ์เพราะว่ามันเป็นการก้าวแรกของการแจ้งความออนไลน์
อ่า ค่ะ
นะครับแต่อย่างน้อยที่สุดครับท่านจะได้ ไอ ดี เคส
เลขประจำตัวคดีเราเรื่องเรา
เลขประจำตัวท่านไม่มีใครมีท่านก็กดเข้าไปดูความคืบหน้าของคดีได้
อ๋อ
ว่าใครเป็นร้อยเวรคดีอะไรตอนนี้ไปถึงไหนอายัดอะไรบ้าง
อ๋อ
ท่านไม่ต้องไปคอยโทรถามสิ่งสำคัญที่สุดของการแจ้งความออนไลน์ก็คือความรวดเร็วในการแจ้ง
อือฮึ
นะครับที่ผมบอกว่า
อืมค่ะ ค่ะ
เอ่อถ้าเป็น call center เขาเรียกว่า เอ่อทำให้กลัว
ค่ะ
นะครับทำให้โลภ
อืม
แล้วก็ทำให้รักกลัวก็คือ call center ท่านจะต้องติดคุกติดนู่นติดนี่ที่ท่านได้ยิน
อ้างเป็นตำรวจปปชอะไรเงี้ยนะฮะ
ทุกอย่าง ปวช ดี เอส แอล
อืมอืม
ดี เอส ไอ
ค่ะ
ไปรษณีย์ไทยไม่มีแล้วครับไม่มีหน่วยงานพวกนี้โทรไป
อันนี้ทำให้กลัว
นะครับ ทำให้กลัวและไม่โลภก็คือโลภที่ท่านจะเห็นอยู่อยู่ในในในโลกไซเบอร์ในโลกออนไลน์เลย
ชวนลงทุนอืม
จะส่งลิงก์มาชวนลงทุน ลงทุนเงิน ลงร้อยได้ห้าสิบลงร้อยได้ร้อยมันไม่มีหรอกครับ แล้วก็หลอกให้รักพวก
อืมค่ะ
romance scam คำว่า romance scam เนี่ยเราบอกชัดเจนก็คือทำให้รัก
ค่ะ
พวกคนที่มาเป็นชาวต่างชาติ
อืม
แล้วก็เอารูปสวยๆโปรไฟล์ดีๆ
ค่ะ
ลง Facebook มา add เป็นเพื่อน ทีนี้จะเกิดกับใครส่วนใหญ่แล้วผมก็ต้องบอกว่าให้ทางบ้านเนี่ยช่วยดู
ผู้ใหญ่เหรอ
คุณพ่อคุณแม่
อืม
ผู้ที่ early ไปแล้วแล้วยิ่งเป็น ผู้มีความรู้นะครับ มีมีรู้เรื่องภาษาด้วยหรืออาจจะเป็นโสด
อ่าสาวโสดหนุ่มโสด
นะครับสาวโสดหนุ่มโสดที่มีอายุเยอะๆก็จะถูกหลอก
นี่ใครเจออย่างนี้นะศูนย์แจ้งความออนไลน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงโทรได้เลย
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็คือศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สามพัน นะครับเรามีตำรวจคอยให้ท่านและยังมี
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม
โอ้โหถ้ารู้ตัวว่าตกเป็นเหยื่อโทรทันทีเลยนะคะ
ถูกต้องครับต้องเร็วนะครับต้องเร็วต้องใช้คำว่าต้องเร็ว
ใช่ก่อนที่จะโทรบอกญาติพี่น้องโทรไปหาตำรวจก่อนเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะท่านพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงอย่างยิ่งขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ